เราจะมาเปิดอาวุธกัน Rolling Furnace ใช่ไหม เฮ้ย ของจริง ของจริง อย่าหลุด อย่าหลุด please นั่นไง Soldier 11 อีกแล้วเหรอ ไม่รู้ว่า patch ไหนจะ buff นางอะเนี่ย คือกูต้องงัดนางมาเล่นใช่ไหมมึงจะมาขนาดเนี้ย
5 minutes later.
ซื้อได้อะไร2ไอ้เหี้ยเอาให้คุ้ม10 โล เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย
Wait a minute.
เฮ้ย โลสุดท้าย ไอ้สันขวาน เออ เหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โห แต่ก็ยังดีที่อาวุธออกทอง10 โลแรกทั้ง2รอบเลย รอบแรกหลุด รอบ2ได้ โอเค